สวัสดีครับท่านดรครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้
เดี๋ยววันนี้เรามา
มา
ชมสวนน้องชายเรา
โอ้เหรอครับ
อ่าปลูกกล้วยอันนั้นไฮไลท์คือต้นยางนาปลูกมาแล้ว
โอ้
เจ็ดปี
เจ็ดปี
มีมีเห็ดมีในปลูกทุเรียนครับอ่า
ดู
โอ้
ชมพู่
ทุเรียน
อันนี้
มอกกันนี่
ไม้ฮอกกานีนี่กล้วยเอากล้วยปีเดียวครับเนี่ย
โอ้ ปีเดียวเหรอครับเนี่ย
นี่เอาไป
หนึ่งปีครับนี่สั่ง
อันนี้กำลังจะจะปลูกไผ่สร้างหมด
ไอ้สร้างหมุน
หมดอันนี้ปุ๋ยมันนู่น
อันนั้นสร้างมัน
โอ้ผมถ่ายไม่ไหวเลยมีแต่แนวอยากดูเลยเนี่ย
อันนี้สร้างหมดหนึ่งปี
โอ้สร้างมน
นี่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 สร้างมน
ยังไม่ครบหนึ่งปีดีครับนี่เท่ากันหนึ่งปี
เออ นี่เดี๋ยวดูดูดินดูดินดู
น้ำน้ำบาดาลเติมนี่
บาดาล
โอ
ไอ้น้ำใต้ดิน
้
น้ำใต้ดินเติมมานี่
น้ำไหลรัวไหลร่วงเลยอ่ะ
เพื่อให้มัน ให้มัน
รักษาระดับ
รักษาระดับก็ไหลไปตามคลองนี่
แล้วก็กระจาย
อันนี้ต้นกระหัด หนึ่งปีบักหัด
โอ้บักหาดไหมปาดแต่มาแต่
บักหาดบ้านเฮา
มันเกิดเอง
มัน
บอจะเอา
ไป
มันมา
ซื้อ
มาปลูก
เกิดเอง
ปลูกตั้งใจ
มา
ซื้อมา
ต้นละห้าบาทซื้อมาจากนู่นแหละ
ปลูก
โอ้
ก็หาทำมาทำอะไรได้อ่ะ
ไอของเขาเกิดอยู่สองต้นไปง่ายตาย
โอ้มีประโยชน์เยอะค่ะ
มีประโยชน์เยอะครับ
จ้อย
มีประโยชน์ยังไงครับ
เป็นเป็นสมุนไพรได้ด้วยค่ะ
กระหัด
แบบ
แล้วก็คนโบราณก็เอามาเคี้ยวหมากได้
เคี้ยวหมากอ๋อ
ใช่ ลูกกระหาดก็กินได้ค่ะ
อืม
ตรงนี้
อ๋อ
สวนผักแค่นี้ก็พอ
แค่นั้นแหละอ้าวโอเค
นี่บางทีก็กินไม่หมดนี่ครับ
นี่มาปีกินได้ไหมปี
มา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 ดูมาดูมาดู
หมากซีดา
อันนี้พริกโบราณเพื่อนว่าพริกย่อยให้เนาะ
อ๋อพริกใหญ่ไฮ
อืม
ยอยไฮอ๋อมันยาวยาวเนาะ
ปุ่นย้อย บักฮุงอันนี้
บักโคปลูกสามเดือนเนี่ย
โอ้โอ้ดินดีเลย
โอ้โห ทำไมไม่สี่ปีแล้วครับต้องสร้าง story อะไรต่างๆนะเนี่ย
ทีหลังก็ปลูกให้มันได้สี่ปีนะ
อ๋อ
นี่
นี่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  อันนี้
โอ้แตง
แตงแตงกวา
แตงแตง
ถั่วมีข้าวโพด
นี่
เอ้า
กินได้เลย
ใส่กระเป๋าไว้
โอ้โหมีตัวอย่างด้วยนะ
อ่า มีตัวอย่าง
มีตัวอย่าง
ไม่มีสารพิษ
ทดลองได้ครับทดลองได้เออ
โอ้ยพริกอย่าห้ามันนั่นอย่าห้ามัน
อย่าหะมันนะดิ
อ๋อแตงกวาต้องปลูกไว้อย่างนี้แหละครับเนี่ย
อืม
ปลูกลงดินยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้กินถั่ว
นี่ถั่ว
โอ้โหโห
ถั่วปลูก
นี่ กินให้ดู
ด็อกเตอร์ไม่ปลูกถึงสี่ปีใช่ไหมด็อกเตอร์เพราะ
เฮ้ยถ้าระดับด็อกเตอร์ต้องปลูกสี่ปี
โอ้ยคน story เยอะเลยนะ
ผมผมไม่ได้
อืม
ถั่ว
ดูถั่ว
ดูถั่วดูถั่วเก็บเลย
นี่
ดูถั่วดูถั่วดูถั่ว
ไปไปดูเก็บถั่ว
โอ้
ดูถั่วนะภาษาโคราช
ดูถั่ว
อ๋อพริกยอยไฮพันเดียวล้วนๆเลยเหรอครับเนี่ย
ถ้าเป็นพริกพื้นบ้านปลูกหน้าฝน
พริกพื้นบ้านมันปลูกง่าย
โอ้ มีเมล็ดพันธุ์ไหมผมขอ
โอ้ย
เก็บเนื้อสุกไปสิ
เอาเก็บเนื้อสุกไปฝัง
เก็บหน่วยสุกไปได้เลยจ้ะ
เก็บหน่วยสุกไปเลยนะ
เก็บเนื้อสุกไปฝัง
เอาเจ็บเจ็บเผื่อหน่อยผมขอสักหน่อยผม
ฝังใต้ขี้ดิน
ผมอยากได้แนวครับ มาเห็นอยากได้แนว
ไม่ไม่ มันเป็นพันธุ์พื้นบ้านครับคุณ
โอ
สมัย้ก่อนทุกวันนี้มีแต่ super hot โน่นนี่นั่นมัน
ใช่ใช่ใช่
มันมันไม่มีหรอกบ้านบ้านเราอันนี้ทำเฮ็ดเจียวบ้านเฮาครับกินก็เปียงปลาดุก
อ๋อ
จะเก็บไปหลาย
โอ้โหนี่พันธุ์อะไรถั่วเนี่ยงาม
โอ้ยพันเก็บมาตั้งแต่
ถั่วฝักยาว
เราฝักยาวเนี่ยแหละครับทั่วปีก็มีแต่ไปทั้งไหนเป็นหน่วย
ฝักยาวพื้นบ้านเหรอครับ
ครับ
ใช่
อ๋อ นี่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรครับที่ว่า
ไหน
งามมันงามทั้งหมดในพืชนี้
ก็ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรนะใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยคอกเหรอ ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ทำเองหรือปุ๋ยอะไรปุ๋ยคอก
ปุ๋ยอินทรีย์ทำเองนู่นพวกปุ๋ยหมักผมอยู่นู่น
โอ้โหเราต้องไปดูปุ๋ยหมักครับ
ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมัก
โอ้ยอย่าหะมันหลายพริกจะหัวจะหนหลน
เนาะ
มันจะหลนจะหัก
เขาบอกว่ายิ่งซูนมันยิ่งโดกเนี่ย
โอ้ยจะหัก
หนึ่งเก็บบักพริกเห็นแล้วได้หนึ่ง
เก็บให้จักหน่อยหน่อยเด้อ เอาไปทำแนว
โอ้ย ไป รวย อันนี้ ถ้าจะทำเป็นสวนผลไม้อันนี้ก็จะมี
เออทำแนวครับ เอาเอาไปทำน้ำพริกด้วยจักหน่อยเอาขอเป็นตัวอย่างครับ
ฝรั่งกิมจูเพาะเมล็ด ส่วนมากผมจะเอาเพาะเมล็ดเด้
ขอเป็นตัวอย่าง
เป็นไปทีไผของว่า
เป็นทีพี่สาวของผมหอดแค่นี้แต่ว่าก็ก็เฮ็ดเฮ็ดไปหละก็ไม่มีคนอยู่หรอก
อันนี้อันนี้ของเขาหรือของเราครับ
ของพี่สาว
พี่สาว
เขาปลูก
ของเราแหละครับของน้องสาว
ข้าวเนาะ
ของเรา
กินดีครับ ประตูไม่
อันนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้เขา
ยาวนี่
เขาเขามาเลาะน้ำหน้าไม่ต้องตากแดดครับเห็นไหม
ว้าย
มันเรียก
เป็นชาวนาไม่ถูกแดดได้เหรอ
ถูกแดดได้นี่ไง
ห้องแอร์นะแอร์ธรรมชาติ
ผมทำให้ดูเนี่ย
แล้วต้นไม้มันจะใหญ่งามกล้วยทำไงอ่ะ
เอากล้วยออก
กล้วยเดี๋ยวถึงถึงเวลากล้วยมันจะร่วงโรยไปตามเวลามันอันนี้ผมตัดจากเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อถือว่าจะเอากล้วยออกเนาะ
ตรงนี้
โอ้กล้วยโอ้ยเดี๋ยวสิมาขอนอกกล้วยไปปลูก
ว้าดกล้วยไหม
ตรง ตรงนี้คือคว้างครับเนี่ย คว้างแบบว่าเอาเอาหางรถไถหลากไปเลย
ด็อกเตอร์เขาใส่ปุ๋ยชีวภาพไม่อั้นเลยนะด็อกเตอร์นะ
ดูเบิ้ง
โอ้อะไรมันจะไปเหลือเนี่ยฮะ
คลุมดิน คลุมดิน
คลุมดิน
แล้วก็เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชไม่ต้องทำอะไรยาก
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมสูตรเดียวกับด็อกเตอร์เลยเนี่ย
เอาก็ห่มดินไงอันนี้กระเจียว
ช้าๆหน่อยถาถาคุณนายเขา
ไม่เป็นไรคุณนายเขา
เวลานั้นเราก็ตัดตัดตัดไปคุมเนี่ยใช่ไหม
เนาะ อ๋อคลุมดิน
ใช่คุมดิน
ห่มดิน
ห่มดินอ๋อ
ภาษาในหลวง
ห่มดิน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 
โอ้กล้วยเป็นแนวหลัก บ้านนอก มันแก่หมดแล้วเนี่ยออกพรรษาทำบุญกล้วยขายดี
อันนี้ต้นต้นเสียกบ้านเท่าครับไม่ดั้งเดิม
ไอ้
อ๋อต้นเสียกเหรอ
ต้นเสียกหรือว่าลูกฟ้า
ไอ้ที่กินหมากมันข้างในถูก
ไม่ใช่ลูกฟ้าหรอก
บอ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 อันนั้นบักเหียน
กินไม่ได้สิ อันนี้ว่าแมน
บอแมนครับ
อ๋อก็คือกันนะจะบักบักแหนไงตัวนี้
อ๋อนี่ต้นเสียก
อันนี้
บักแหนไง
เท่าเท่ามันสีสีขาวนะ
เท่ามันเอาคุกกับขามาเนี่ยต้นเสียกเนี่ย
แมนครับถูกต้อง นี่ละ
ไม่เสีย
สองต้นเลยใช่ไหม โอ้ยังมีอยู่แล้วนี่
นี่ นะครับ
โอ้ยต้นแหน เอาทำไมเหมือนบักแหนน่ะ
บักแหนใหญ่
ต้นเสียกคล้ายกันนี่เหรอ โอ้
ของผมในสวนนี้มีพันไม้เกือบหกสิบอ้ย่าง
โอ โอ้ยยังขอแนวนะต้นเสียกเนี่ย
ไหน ไหนก็ ปลูกให้นกกินได้ทีนี้ต้นเสียได้เลย
โอ้ยมีต้นเสียกไม้โบราณ
ลงดอกว่าหน้าแล้ว
เหมือนหมักแหนน่ะ
เห็นไหมเอาพริกปลูกแม่นทีนั้นพวกอื่นก็อยากเกิดมาเป็น ปลูกไปได้ปีที่แล้วด้วยนี่ครับนี่
ข้าวข้าวอะไรข้าวข้าวอะไรกัน
ไรซ์เบอร์รี่
โอ้ไรเบอรี่เหรอ
ใช่
โอ้ต้องเข้าไปดู
เบิ้งได้นะออกห่วงเนี่ยให้นกกิน
โอ้ยไรไรเบอรี่ทำไมสีนี้
อะไร ไรพวกไว้ผมปลูกก็ได้แล้วก็จะมีอะไรให้
ทำไมสีนี้ฮะ
อันนี้
ต้นมันจะออกสีเขียวแต่ว่าเม็ดมันจะสีดำ
อันนี้ตัด ตัดตัด
อ๋อ
แม่ครับมันมันหลายเกิน
เออเดี๋ยวหาเวลามา
แล้ว
นอดอกที่รัดมากพุดนอ
มาเอาเลย
แล้วก้านกล้วยกล้วยใบเนี่ย
อันนี้ต้องตัดแล้วนะ
สีดาเนี่ยอดอยากกันมากเลยเนี่ย
ครับเฮฮะ
ทำไมต้องทิ้ง
อันนี้ต้องตัดแล้วนะเนี่ยหนวด
ใช่แปลว่าเนี่ย
โอ้
มันสุกแล้ว
เอาเอาขึ้นรถผมได้ไหม
ได้
เอามีดมาไหมเนี่ย
แคลแฮนเหรอ
แฮน
นี่อยู่นี่ก็มีบ้านผมนี่
เอาขึ้นรถผมได้ไหม
ได้ได้
ได
โอ้ย้ ทำไมลิ้นรัวอย่างงี้วะ
เดี๋ยว
รินเรือ รินเรือเป็นเครือเลย
โอ้โห โหเราได้ต้นไม้ตัวอย่างนะครับ
มัน
ผลไม้ตัวอย่าง
กินได้แล้วภูมิใจแล้วว่า ว่าต้องเฮ็ดยังก็ได้ไอ้
แม่ เดี๋ยวก็ดีแต่งกิ่งพวกนี้ออก
ไอ้
อันนี้ดอกกระเจียวใช่
อันนี้ล่ะคือ
นี่นะอัน
ไหม
กระเจียวค่ะนี่กระเจียวแดง
นี้ต้องแต่งกิ่งเนาะ
ออกเลย
เจียวแดง
กินได้
ตัดออก
โตให้ให้ตัวหัวพอ
เจียวแดง
ตัวหัวปุ๊บ ตัดยอด
ตลอดแนวเลย
ตัดตัดอีกทีนึง
อันนี้คือ
พยุง
พยุง
อ่าเดี๋ยวนะโตต้องการให้เอาไม้เงาหรือว่าเอาหม
เฮ้ย ไม่ยาวไหม
ไม่เงาก็ปล่อยมันไปแต่ว่าต้องตัดด้านข้างออกอันนี้ต้อง
ไม่อยากทำไม้แปรรูป
ครับแมนไม่ยาว
ตัดออก
ไม้แปรรูป
ถ้าถ้าเป็นไอ้คือต้นสะเดานี่ไอ้ขึ้นไปท่วมหัวจังมอง
ตัดเลย
มีงามันตัด เพื่อให้มันแผ่แผ่ออกด้านข้างแต่อันนี้ว่าจำเป็นต้องให้มันแผ่ออกด้านข้างแต่คันที่ให้มันเป็นไอ้
ตัดเอาหม
อุโมงค์ต้นไม้ให้ขึ้นไป
เนื้อที่กี่ไร่เนี่ย
สิบ
สิบไร่ปลูกพืชผักหมดเลยนะ
ปลูก
การออก
ส่วนใหญ่ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับน่าจะเป็นป่าหมดเลย
อืม
สี่เมตรนี่ก็พอแล้วใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้ อันนี้พื้นที่คือผมเน้นป่า
หรือถ้าถ้าบอกว่าเราต้องการไม้ห้าเมตรก็เอาขึ้นไปหักแล้วพับขายยอด
ข้างในก็จะมีไผ่มี กระเจียวมีข่ามีอะไรจะลงแซมในนี้มีเห็ดเชื้อเห็ดเชื้ออะไรลงในนี้หมดแล้ว
อันนี้ลึกไปแค่ไหน
อ่าปลูกกี่ปีครับต้นไม้ป่าเนี่ยเพิ่งปลูกปีเดียวเนี่ยนะ
หนึ่งปี ใช่ครับเมษาหกสาม
ตั้งแต่เมษาผ่านมาเนี่ย
เมษาหกสาม
หกสามขวบหนึ่งปี
หนึ่งปี
หนึ่งปีนิดๆ
แต่ว่าไอ้ ไอ้นี่
อันนี้บ่อลูกใหญ่
เพิ่งเพิ่งลงเหรอ
ดิน
บ่อลูกใหญ่
ปีเดียวเหรอหรือลงมาก่อนแล้ว
ฮะ
อันนี้ลงก่อนเข้าไปก่อน
บ่บ่บ่พร้อมกัน
พร้อมกัน
เนี่ยบ่อใหญ่บ่อเนี่ยคือรับน้ำ
บ่อใหญ่
อืม
ของ
ข้างใต้มี แม่นบ่
แม่นครับมีมีบ่บ่คลองคลองไปทั้งหมด
มี เอาเป็นคลองลงไปเลย
ครับ
โอ้บ่อใหญ่
ดินที่มาถมหน้าคือออกจากสามหน่วยนี่ทั้งหมดเลย
โอ้ดินถมที่ทำผูกของเนี่ยนะ
ใช่
จ้ะ
ถ้างั้นปลูกไม่ได้มันเป็นที่ชุ่มน้ำ
อืม
อ๋อมันต่ำ
อืม
ที่ตาม
อันนี้เปลี่ยนปลาไหลติ
ฮะ
ปลาปลามีสิบกว่าชนิดค่ะอยู่ในนี่
ไหน
ไอ้กล้วย
ว่าเป็นแซนด์วิชปลาค่ะ
เส้นเวียดป่าเอาเขียงว่าเอานั่นลงไปไหม
อ๋อแซนด์วิชปลา
เราทำเป็นแซนด์วิชให้
จ้ะ
ใช้เป็นแซนด์วิช
มัน
เดี๋ยว
ให้มัน
เพราะว่ามัน
ดูก่อนดูก่อนแซนด์วิชแซนด์วิชปลา
มันเลี้ยงปลาไหลได้
ให้มัน ให้อาหารตลอด
ผม ผมไม่มีฟางผมก็เลยกล้วย <laughs> ลงไปแทน
อ๋อ
แล้วก็ดัดแปลง
ได้ปลา ปลาไหลสิมา
เป็นเป็น
แม่นบ่
เออปลาไหลสิมาอยู่
อาหารที่ปลากินได้ตลอดทั้งวัน
เออมันหิวมันก็มากิน
โอ้แซนด์วิชปลาใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
ใส่ขี้วัว
ขี้วัวแล้วก็น้ำกล้วยต้น
ขี้วัวดิบ ขี้วัวสดนะ
ต้นกล้วยขี้วัวต้นกล้วยขี้วัวต้นกล้วยใส่ลงไป
ขี้วัวแห้งกับขี้วัวสด
วัวแห้ง
ได้หมด
ขี้วัวแห้ง ขี้วัวแห้งมาใส่ใส่นี้ครับเป็นแซนด์วิชปลา เป็นอาหารเสริมของปลานะครับ เราน่าจะเอาตัวอย่างนะครับเนี่ย
ไหน
นี่
วันนี้เรามาชมปุ๋ยหมักครับ
อันนี้จะเป็นขี้หมูค่ะ
ขี้หมู
ขี้หมูแล้วก็แกบ
แกบ
วางเป็นเป็นชั้นเป็นชั้นขี้หมูแกบขี้หมูแกบ วางเป็นชั้นแล้วก็รดรดด้วยน้ำหมักชีวภาพรสจืด
อ๋อ
ค่ะ
น้ำหมักชีวภาพรสจืด
ค่ะ
น้ำหมักทำเองนะครับ
ทำเองค่ะจากหน่อกล้วย
หน่อกล้วยนะครับ
ค่ะ
หน่อกล้วยที่ตัดทิ้งเกินการเนี่ยนะ
ใช่ค่ะมาทำ นู้นเป็นถังหมักอยู่ทางนู้น
ถังหมัก
ถังหมักหน่อน้ำน้ำน้ำหมักหน่อกล้วย
ครับครับ โอ้หน่อกล้วยทิ้งเกินการเลยผมเสียดายมากเลย
อันนี้เป็นเตาถ่าน
อ๋อเตาถ่านเหมือนเจ้านั้นน่ะนะ
ใช่
อ๋อเตาถ่าน
อันนี้จะเป็นถังหมักอันนี้มันยังมันยังไม่ได้ไม่ได้ที่เท่าไหร่
อ๋อนี่ถังหมักหน่อกล้วยทั้งนั้นเลย
ค่ะ
มีใส่อะไรบ้างครับนะ
มีกากน้ำตาล
ตาล
กากน้ำตาลแล้วก็แล้วก็หน่อกล้วยแล้วก็น้ำน้ำที่มันเป็นมีจุลินทรีย์ที่น้ำในบ่อ
หน่อกล้วย อีเอ็ม
น้ำในบ่อค่ะ
น้ำน้ำหน้าดิน
ใช่น้ำน่ะน้ำ
จุลินทรีย์ อี เอ็ม มีไหม อี เอ็ม
ไม่ค่ะแค่น้ำตาลทรายแดงก็ได้หรือเออเขาเรียกอะไรอะกากน้ำตาล
ทรายแดง โบราณ สามตาลโมลาด
ใช่ค่ะ
อืมกับหน่อกล้วย
กับหน่อกล้วย
มี กล้วยกล้วยที่มันแตกๆพังๆห่างๆมะละกออะไรใส่ไหม
อันไหนคะ
กล้วยที่มันเละๆเอามาใส่ไหม
ไม่ไม่ใส่ค่ะอันนี้หน่อกล้วยอย่างเดียวมันเป็นน้ำหมักรส
อันนี้พันธุ์อะไรยาว
อันนี้จะเป็นพันธุ์อ่าปากช่องห้าศูนย์
ๆอ๋อ
อันนี้จะพันหนึ่ง
ที่เอามาจากคอนบุรีพันธุ์อะไรฮะ
พันมะลิอ่อง
มะลิอ่องล้วนๆอ๋อปากช่องห้าศูนย์มะลิอ่อง
ค่ะ ที่ดูที่เราเก็บ
โอ้ยนี่เราจองของฝากแล้วครับเนี่ย
ของฝาก
เอาหมดเลย
หาใส่ถุง
จองแล้วของฝากพริกครับพริกพันอ่า
ไปตาตัดกล้วยดิ
พันมันยอยไซครับ
มีกล้วยสุก
เดี๋ยว
ยอยไซ
เกียร์หนึ่ง
เดี๋ยวพักพักก่อนเดี๋ยวค่อยตัด
ยอยไซครับ
เอาปีกล้วยไปกินน้ำเนี่ยเอากล้วยไปด้วยปีไปด้วย
เอาเลยทุกอย่างเลย
เอาเอาไปเอาไปเลยนะเอาไปได้เอาไปเพราะว่าไอ้โรงพักเยอะ
เอาแนวกินได้เอาแนวไตเบียร์ไม่เอาครับ ก็ขอขอบคุณท่านพี่เชิดมากนะครับพี่เชิดของเมืองพลขอนแก่นนะครับที่มอบ
อืม
ผลผลิตจากสวนสวนสวนชื่ออะไรครับ
ขันติยา
สวนขันติยาครับ
อืม
โอ้หลายอย่างนะครับ
ขอบคุณครับ
สวนภรรยา
อ่า อ่าหนึ่งอย่างสองอย่างแล้วขอเครือกล้วยนะครับขอเครือกล้วยมาดูหน่อยครับ
โอเค เยอะเยอะเยอะเอามาถ่ายดิ เอามาดูมาส่องนี่ครับ เต็มรถแล้ว
ยกยกขึ้นมาให้หน่อย
เอามาไม่ใช่
มันหนักเหรอ
ของมาของพ่วงมาติ
โอ้หรือว่าจะยกมอบไหม
เออ เอาโหยกว่าไว้ครับ
อ๋อมีกล้วยนะครับมีมะละกอนะครับ
อืม
มีพริกมีถั่ว
มีพริกมีถั่ว
อืม เออเอา
เป็นตัวอย่างนะครับไม่ต้องเอาเยอะแค่เป็นตัวอย่างครับ
ลงมาเยอะเป็นตัวอย่าง
ครับเป็นตัวอย่าง